สวัสดีครับ ทุกคนและทุกๆคน วันนี้ผมจะมาทอดโรตีแพ็คให้ดูนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักโรตีแพ็คแล้ว แต่ผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ โรตีแพ็คเนี่ยก็คล้ายๆกับ หรือว่าเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า โรตีกึ่งสำเร็จรูป ก็คือโรตีที่ฟาดแป้งเรียบร้อยแล้ว กดเรียบร้อยแล้ว แล้วเอาไปนาบบนกระทะ แต่ยังไม่สุกนะครับ นาบแค่พอหมาดๆ จากนั้นก็เอาไปแช่ตู้เย็น เอาไปแช่ฟรีซไว้ เหมาะกับคนที่ต้องการจะกินโรตีตอนเช้า แต่ขี้เกียจออกไปซื้อโรตีที่ร้าน หรือว่าไม่อยากเสียเวลาไปกินโรตีที่ร้านแล้ว ออกจากบ้านก็ไปทำงานได้เลย ก็จะเหมาะกับโรตีแพ็คนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ ในการจะทอดโรตีแพ็คนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก็คือตะหลิวนะครับ ก็ตะหลิวไม้ หรือไม่ก็เป็นตะหลิวพลาสติกที่ใช้สำหรับกระทะเคลือบร่อนได้ กระทะเคลือบร่อนนะครับ เลือกขนาดที่อย่าเล็กเกินนะครับ เดี๋ยวเวลากลับโรตีจะยาก แล้วก็น้ำมันก็เตรียมน้ำมันไว้ให้พร้อมนะครับ น้ำมันใช้เป็นน้ำมันปาล์มก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีน้ำมันเนย ผ้าตบโรตี ผ้าตบโรตีนี่ใช้เป็นผ้าดิบก็ได้ หรือว่าใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีผ้าก็ใช้กระดาษทิชชู่แผ่นใหญ่ๆ ตบโรตีก็ได้นะครับ โรตีแพ็คก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือโรตีที่ฟาดแป้งแล้ว กดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปนาบบนกระทะร้อนๆ แต่ยังไม่สุก จะเรียกว่าโรตีกึ่งสำเร็จรูปก็ได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เริ่มกันเลยนะครับ ตั้งไฟนะครับ ก็ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน อย่าใช้ไฟอ่อนเกินนะครับ เสียเวลา เดี๋ยวอมน้ำมันนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปก่อน เขี่ยให้มีน้ำมันในกระทะนะครับ แล้วก็โรตีลง ตอนที่เราโรตีลงนะครับ เราก็จะต้องหมุนโรตี ให้น้ำมันนะครับ ไปทั่วแผ่นโรตี จากนั้นก็กลับด้านกลับด้านแล้วก็หมุนโรตีนะครับ ให้ความร้อนไปทั่วแผ่นโรตีใช้เวลาไม่นานครับ เดี๋ยวก็สุก ถ้ากระทะใบใหญ่หน่อยก็ใส่ทีละหลายแผ่นได้นะครับ แต่คิดว่าคงไม่มีใครใช้ใบใหญ่หรอกครับ ก็ใช้ใบประมาณนี้ครับ ทอดทีละแผ่น อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าได้แล้ว แต่เรารอให้อีกฝั่งหนึ่งสีเดียวกันก็ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ แค่นี้ เดี๋ยวเราก็ไปตบนะครับ พอทอดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาวางในผ้าที่เราเตรียมไว้นะครับ จะเป็นผ้าดิบหรือผ้าขาวบางก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็พับลง เวลาตบโรตีนะครับ ตบให้แตกลักษณะนี้นะครับ โรตีจะนุ่มนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่จานอย่างนี้นะครับ จะราดนมหรือไม่ราดนมก็ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ทอดโรตีแพ็คง่ายไหมครับ ไปลองทำดูนะครับ อร่อยเหมือนกินโรตีใหม่ๆจากที่ร้านเลยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ